เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord สภาพดีเลยครับ สวยๆใสๆเดิมๆบ้างราคาไม่แพงด้วยนะครับสีเงาวิบอย่างนี้ครับราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง Accord ราคามอไซค์ปี 96 ครับพร้อมโอนเลยกระจกไฟฟ้าเกียร์ออโต้ สีสันสวยงามหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ 39,000 บาทถูกๆคุ้มๆเล่มชุดโอนครบ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับก็ต้องไปดูทดลองขับกันก่อนถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยราคาถูกมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ แม็กยังสวยครับแม็กสไตล์ VP ยางดอกหนาอย่างนี้ครับใช้ได้ยาวๆสีสันเงาวิบรอบคัน เกียร์ออโต้ครับเบาะผ้าสภาพดีไม่ขาด ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับเบาะมีปีกตะเข็บบ้างครับในรูปนี้เลย ครับเบาะด้านหลังครับห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าข้างหลังห้องเครื่องก็เดิมๆเครื่อง VTEC คันหน้าบอดี้ไม่มีรอยชนครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ